Oh, nice work, C J.
กราบสวัสดีชาว GTA San ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม XDEL นะครับในวันนี้ผมจะมาสอนลง ENB นะครับภาพสวยสำหรับผมใช้อยู่นะครับแล้วลงรถโดยไม่ใช้ GGMM นะครับผมแล้วก็ลงถนนลงต้นไม้เสกรถนะครับในทีเดียวนะครับ จริงๆคลิปนี้ผมเคยทำไปแล้วนะแต่ว่าไม่ได้พูดนะครับคลิปนี้เลยมาพูดนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจลงตามหรือว่ายังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไฟล์ที่ผมลงเสร็จไว้ให้เลยนะครับไปกดดาวน์โหลดกันได้ใต้คลิปเลยนะครับสะดวกง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟล์เกมตัวเกมเข้ามานะครับ แล้วก็เปิดตัวที่ผมจะลง mod นะครับ mod ตัวนี้มีทั้งหมด เก้า ไฟล์นะครับถ้าใครอยากลงตามก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับสมมุติว่าต้องการ ลงบางตัวไม่ได้ต้องการลงหมดนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับผมนี่ให้ก๊อปทั้งหมดเลย กดก๊อปแล้วก็มาวางไว้ที่ตัวเกมนะครับ แตกไฟล์ตามผมแล้วก็ตั้งชื่อตามได้นะครับเอ้ยตั้งเลขตามได้เลยนะครับผมเนี่ย ทั้งหมดเก้าไฟล์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ แต่ถ้าใครขี้เกียจลงตามก็เดี๋ยวโหลดตัวเต็มไปเลยนะครับง่ายๆสะดวกสะดวก ก่อนโหลดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำให้ขนาดนี้เนาะ ฝากช่วยกดนิดเดียวโอเคมาลงกันต่อเลยลืมพูดเลย <laughs> ตัวที่สองครับก็ก๊อปหมดเลยนะครับเข้ามานะครับเป็น add on นะครับผม copy แล้วก็มาวางที่ตัวเกมนะครับ ไปส่วนตัวที่สามอันนี้จะเป็น to GTA มา copy ตัวนี้ครับ to GTA สามเนี่ยครับ copy มาวางที่ mod นี่ครับ mod load loader อะไรเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือไม่ วางไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นถนนนะครับสี่กับห้าจะเป็นถนนให้เรา Ctrl A Copy ทั้งหมดนะครับแล้วก็ Copy มาวางในตัวนี้ครับ to GTA สาม นะครับ กดวางไปเลยนะครับ มาตัวที่ห้าครับผมอันนี้ก็เหมือนกันครับ Copy ทั้งหมดครับมาวางในตัวนี้เช่นเคย to GTA สาม แล้วก็มาถึงตัวที่หกจะเป็นต้นไม้นะครับผมให้คลิกเข้ามารูปดาวสีทองตรงนี้ครับแล้วคลิกเข้ามาอีกทีครับ ให้ Copy ตัวนี้ครับ ins เนี่ยครับ Copy ไป ทีนี้กดกลับมาครับผม แล้วก็วางในตัวนี้ครับผม mod mod เหมือนเดิมนะครับวางในตัว mod ผมจะเรียกว่า mod แล้วกัน แล้วก็กดกลับมาครับผม มาถึงตัวที่เจ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นรถนะครับ พวกรถสปอร์ต รถมอไซค์ แล้วก็เครื่องบินทุกอย่างในเกมอะครับนะครับ Copy ไปให้หมดครับ ส่วนถ้าใครอยากได้ mod รถตัวอื่นก็ค่อยมาลงอีกทีนะครับผม กดวางไปที่ mod เหมือนเดิมครับผม อันนี้มันจะเป็นเป็นชื่อรถมาให้เราเลยนะครับผม นี่ พี ซี เจ นะครับ นี่ครับที่ผมบอกนะครับลงโดยไม่ใช้ GGMM นะครับ ก็มาลงในตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากมาลงทับใช่ไหม เราก็ต้องไปหาชื่อครับ มาพิมพ์ตรงนี้ได้ครับ พิมพ์ชื่อรถนะครับ สมมุติว่าเราจะลง mod ตัวอื่น แต่ว่าชื่อรถในเกมน่ะ พี ซี เจ หกร้อย ใช่ไหม ถ้าเราหาไม่เจอมาพิมพ์ตรงนี้ได้ครับ พี ซี เจ หกร้อย มันก็จะขึ้นบอกตรงนี้นะครับ เนี่ย จะขึ้นบอกว่ามันอยู่ตรงไหนของไฟล์นะครับ จะได้เข้าไปถูกเห็นไหม Car Motor แล้วก็คาวาซากินินจาสามร้อยนะครับ ให้เราไปลงทับของนินจาสามร้อยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไป โอเค ตอนนี้เราเสร็จแล้ว ถ้าไม่เข้าใจไงเดี๋ยวผมมาอธิบายคลิปเพิ่มอีกทีแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะ มาที่ตัวนี้ครับผม ตัวนี้มา Copy สามตัวนี้ครับ ยกเว้น คี โอ นะ ไม่ต้อง Copy ให้มาลงที่ Data ครับผม กดวางที่ Data กดติ๊กถูกครับ อันนี้จะเป็น ENB นะครับ ตัวที่เก้านะครับ อันนี้จะมี Single Player แล้วก็พวกอ่าออนไลน์ ออนไลน์ผมไม่แน่ใจว่าลงยังไงนะครับ ผมไม่ได้เล่นนะครับ อันนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการลงแบบไหน very low low แล้วก็ medium high อ่าผมจะลงไอตัวนี้ครับ น่าจะสูงสุดนะครับผม ส่วนถ้าใครคอมไม่แรงมากก็อ่าลองลงตัวอื่นดูนะครับ ว่าไหวประมาณไหนนะครับ มันก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะสวยน้อยลงนิดเดียวนิดเดียวบางอย่าง Copy มาวางอ่าตัวไฟล์หน้าตัวไฟล์เกมเลยครับ กดติ๊กถูกไปครับ เท่านี้นะครับก็เสร็จแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเข้าเกมนะครับ โดยการเข้าเกมต้องมาแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ เอส พี ตรงนี้ครับ กดคลิกขวาแล้วก็ edit ครับผม ให้เลื่อนลงมาล่างสุดเลย จะมีตัวนี้ครับ start game นะครับ ให้เราลบตัวนี้ไป ขีดข้างล่างนะครับ ลบไป แล้วมาขีดตรงกลางนะครับ ก๊อปชื่อตรงนี้ไปนะครับผม กด save แล้วก็กดออกได้ ให้มาเปลี่ยนชื่อตรงไฟล์เข้าเกมของเราตรงนี้ครับ กดวางไป แล้วเราก็จะกดเริ่มเกมตรงนี้นะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็กด run นะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมไปให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ สำหรับวิธีการเข้าเกมแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ Windows แปด หรือ Windows สิบ นะครับ Windows เจ็ด ไม่แน่ใจว่ากดกดเข้าตรงที่ตัวเกมได้เลยหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้ใช้ไงผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ อันนี้ก็จะมีคร่าวๆเสกรถนะครับ แล้วก็ ภาพสวยมีรถมาให้ โอ้ผมยังไม่ได้ลง หกสิบ เอฟ พี เอส เลย น่าจะหน่วงๆหน่อยนะ ไม่ค่อยลื่นนะครับ ต้องขออภัย อันนี้กด Shift Enter นะครับผม มันจะขึ้นหน้านี้นะ ให้มาปรับในเกมได้ด้วยนะครับผม เมื่อกี้ผมปรับเนี่ย เหมือนปรับเป็นระยะการมองเห็นนะครับ จะไกลขึ้นนะครับ ส่วนลึกกว่านี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ ผมก็ไม่ได้ ไปศึกษามาขนาดนั้นนะครับ นี่จักรยานเราก็เปลี่ยนไปนะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ เรา เราก็สามารถกดเลขเจ็ดเสกได้นะครับผม จะเห็นได้ว่าท้องถนนเปลี่ยนไปนะครับ รถลานะครับ เปลี่ยนไปแต่ผู้คนยังเหมือนเดิมนะ นี่รถมี แซด เอ็กซ์ ขับแล้วนะ เมือง เมืองของเราร่ำรวย มีกระบงกระบะนะครับ รถตำรวจก็เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมากดเลขเจ็ดเสกนะครับผม กดเลขเจ็ดอ่าเป็นตัวบนนะ ไม่ใช่ตัวฝั่งขวาครับ ฝั่งไม่ใช่พวกเลขหนึ่งสองสามครับ ฝั่งตัวอักษรนะครับ คงจะเข้าใจนะ ดูครับ อันนี้ก็คือรถที่เราลงโดยไม่ใช้ GGMM นะครับผม นี่ก็ลงได้เหมือนกันนะ สำหรับสะดวกสำหรับสายที่แบบเออรีบลงอ่ะก๊อปวางก๊อปวางอย่างเดียวนะครับ รีบลงเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย มีเยอะแยะมากมายนะครับ รถบัส รถเบนซ์ รถเก๋ง รถวิน จักรยานมอเตอร์ไซค์ อีซูฮอนด้า นี่ก็เป็น อาร์ สามสิบห้า แลมโบ รถสปอร์ตเยอะแยะนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ เอาแลมโบมาขับเซ ต้นมงต้นไม้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับผม คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ดูถนน ได้นะครับ นี่สวยขึ้นเยอะนะครับผม ถ้ายังไงถ้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม นี้คลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ามีอะไรสงสัยหรือยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมาตอบนะครับ ถ้าว่างก็เดี๋ยวจะมาตอบเองนะ ถ้าถ้ายังไม่ตอบก็คือยังไม่ว่างนะ ใจเย็นๆนะครับ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับจุจุจุ